รับอุทธรณ์เหรอส่งอันนี้มาถามอีกแล้ว ไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบนะคะเพราะว่ายังไม่มีหมายหรือคำสั่งศาลอุทธรณ์อะไรมาเลยนะคะ ที่มันบอกว่าศาลอุทธรณ์ไม่รับอุทธรณ์นี่ไม่รู้เลยนะคะว่าจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวจะไปดูค่ะ เดี๋ยวว่างๆงานสักหน่อยอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านี่แหละว่างๆงานจะไปดู นะคะจะไปดู นะแล้วใครอยากดูหมายจับอีกระเทยควายติดต่อมานะคะนักข่าวคนไหนติดต่อมานะคะ จะได้รู้ว่ามันใช่ไหม มันใช่คนเดียวกับที่คุณพุทธอ่านไหมมันใช่หรือเปล่า ด่ามาด่ากลับไม่เอาเปรียบกัน อ่าใช่ถูกต้องค่ะ กูนอนกูอยู่ดีๆเดี๋ยวกูตื่นมามาด่ากูอะไรกันก่อน เอากูไปโยงเฉยอะไรกันก่อนหนังสือฉบับนั้นกับกูเกี่ยวอะไรกันก่อน ไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย ไม่เกี่ยวเลยสักนิดก็ไม่เกี่ยว คนละเรื่องเลยแล้วเอาไปโยงกับคดีนู้นคดีนั้นคดีนี้เฉยเลย เรื่องเยอรมงเยอรมันอะไรอีกก็ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยจริงๆ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย คือไม่รู้แหละถ้าอะไรก็ตามที่เป็นประเด็นพรรคคึกฤทธิ์ โทษกูหมดเลยมันไม่ใช่นะเว้ยพรรคคึกฤทธิ์มีมีคนไม่ชอบเยอะนะพรรคคึกฤทธิ์มีเรื่องกับคนเยอะนะ ไม่ได้มีเรื่องกับครูนัทคนเดียวนะแล้วครูนัทมีเรื่องกับพรรคคึกฤทธิ์คือเรื่องคำสอนนะ ที่ตัดพระไตรปิฎกกับสอนผิดบิดเบือนนะสกิเทวะเทวดาคราวเดียวเอามาจากไหนก่อน ตรงนี้ต่างหาก นะอริยะบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชามึงเอามาจากไหนก่อน แล้วไปว่าคนนู้นคนนี้เอามาจากไหนก่อนตรงนี้ต่างหากที่ครูนัทมีประเด็นเรื่องอื่นครูนัทไม่มีประเด็นมีแค่นี้ มีแค่นี้ ส่วนเรื่องอื่นเรื่องลวนลามเรื่องอะไรต่ออะไรเป็นเรื่องของคนอื่นเรื่องโกงเงินเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องทั้งนั้นไม่เกี่ยวกันจริงเท็จไม่รู้ ไม่รู้เท็จไม่รู้จริงใดๆทั้งสิ้นแล้วไม่อยากรับรู้ด้วย ไม่อยากรับรู้ด้วย อืม กับคุณพุทธเนี่ย เดี๋ยวนะก็ที่ที่มีที่จำได้มีเรื่องตุ๊กตาลูกเทพ นะตอนนั้นแล้วก็มีเรื่องพระละโซเชียลพระที่ไปออกรายการกับคุณนัทเรื่องพระละโซเชียลทุกวันนี้ยังคุยกับคุณนัทอยู่เลย ยังส่งข้อความมาปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรอยู่เลย เทปเทปเหล่านี้น่าจะถูกลบไปจาก YouTube หมดแล้วนะคะไม่มีแล้ว แต่มันอยู่ในความทรงจำของคุณพุทธ มันอยู่ในความทรงจำของคุณ ในวันที่ ในวันที่คุณต้องการ ให้เราไปช่วย ไปเอ่อ ตอนนั้นคุณพุทธยังไม่ได้ดังขนาดนี้ ในวันที่คุณต้องการนักวิชาการในวันที่คุณตามเอาไปให้ความเห็นเรื่องนี้หน่อยไปออกรายการเรื่องนี้หน่อยเราก็ไปให้ มีใช่ไหมป๊อกมีใช่ไหม ขอบคุณมาก ถ้าป๊อกมีคลิปเนี่ยเอาขึ้นได้เลยนะคะ มันเป็นคลิปที่หาไม่ได้แล้วนะคะ จะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งครูนัทเนี่ยเคยไปออกรายการให้พุทธอภิวรรณค่ะ แล้ววันนี้ คุณพุทธพาดพิงมาถึงครูนัท แต่ครูนัทก็เชื่อนะ ว่าคุณพุทธคงไม่รู้หรอก หรือจะไม่เชื่อดี หรือจะหรือจะรู้ว่าเป็นใคร ว่าเขาหมายถึงใครเพราะว่าคงคุยกันอยู่ แต่จำไม่ได้ ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร วันนี้จำได้หรือยังไม่รู้ แต่ถ้าจำได้แล้วจะบอกว่าเราไม่ใช่คนไม่เคยคุยกัน เพราะฉะนั้นพุทธอยากรู้อะไร อะไรที่พุทธ ไม่แน่ใจ หรือถ้าพุทธจะเปิดใจ หรือพุทธจะให้ความเป็นธรรม พุทธติดต่อมา ติดต่อมาได้เลยนะคะติดต่อมาได้เสมอ อืม ใช่ค่ะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราต้องชี้แจงความจริงค่ะ เราชี้แจงความจริงค่ะ และถ้าครูนัทเงียบ มันก็จะไปกันใหญ่ค่ะ ใครจะฟ้องก็ฟ้องมาแล้วไปบอกอีกระเทยควายนะที่มึงบอกว่ามึงไม่ฟ้องกูเพราะพระขอร้องมึงไม่ต้องไปฟังคำขอร้องของใคร มึงรีบฟ้องมึงเอาให้แน่มึงแน่จริงด้วยมึงอย่าเห่าอย่าหอนอยู่ในกรงเลยห่า มึงนั่งแยกเขี้ยวอยู่ในกรงมึงออกมาสิกูเตะปากมึงฟันร่วงเลย นะมึงอย่าคิดว่ากระเทยควายอย่างมึงแล้วกูไม่กล้าตบปากนะ น้อยไปนะ น้อยไปนะ มึงไปรีบไปฟ้องกูเลยอายุความยังมีเป็นสิบปี ถ้ามึงคิดว่ากูฟ้องเท็จมึงรีบไปฟ้องเลยมึงอย่าไปพูดเอา เอนเกตอะไรทั้งสิ้นเลยว่ามึงดีนะมึงไม่ฟ้องกลับมึงฟ้องกลับไม่ได้ ศาลเขาประทับฟ้องกูจนออกหมายจับมึงมึงเข้าใจไหมมึงจะเอาอะไรมาฟ้องกลับกูก่อน เออ มึงอย่าไปพูดเอากระแสว่ามึงไม่ฟ้องกลับไอคนที่ไม่ฟ้องกลับคือพวกกู นะ ที่ถูกกลุ่มพระคึกฤทธิ์หรือวัดนาป่าพงฟ้องแล้วแพ้กูสิบแปดคดีพวกกูไม่ฟ้องกลับ หลวงพี่สุระเนี่ยที่กูจะถวายรถไปวัดท่านเนี่ยมึงแพ้เขาสี่คดี มึงแพ้ท่านสี่คดีไม่ใช่แพ้เขาตอนนั้นเป็นเขาตอนนี้เป็นท่าน มึงแพ้สี่คดี อ้าวไม่ใช่มึงสิขอโทษ ทางวัดแพ้สี่คดี ขอโทษขอโทษไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง พูดเพลินไปไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง ทางวัด ทางท่านคึกฤทธิ์กับลูกศิษย์ที่ให้มาฟ้องเนี่ยแพ้สี่คดี นะมาล่อซ่องโจรพวกครูนัท